รู้หรือไม่ครับผมว่าเขาไพ่มังกรนี่เป็นเขาไพ่ที่สร้างกำไรได้รวดเร็วที่สุดและดีที่สุดเลยครับผมอาจารย์จะบอกเลยครับผมว่าเป็นเขาไพ่ยอดฮิตเลยก็ว่าได้ครับผมและเราจะรู้ได้อย่างไรครับผมว่ามันจะตัดตอนไหนและมันจะเริ่มตอนไหนครับผม คลิปนี้มีคำตอบครับผมและที่สำคัญครับผมในคลิปยังมีกิจกรรมตอบคำถามรับรางวัลอีกด้วยครับผม อย่าพลาด
การนี้แต่ไปด้วยคำหยาบคาย ทั้งมัดทั้งเพนะก็ไม่เหมาะสม ไอตัวเอียดเอียดแต่อย่าไปสนใจ ยังเล่ไม่ได้ก็ติไม่
ชิตังเอโป โรสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จารย์หนูกูรูบาก่อนอื่นเลยครับผมสำหรับใครที่รับชมอยู่ครับผมและยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งอาจารย์ครับผมรบกวนกดให้ก่อนเดี๋ยวมันจะพลาดกิจกรรม ใกล้สิ้นปีด้วยผมกิจกรรมปีใหม่เราก็มีครับผมตรงนี้กดติดตามไว้เลยครับผม ห้องนี้ก็ช่วงกลางห้องครับผม เราจะดูอย่างไร ตรงนี้ก็ดูที่เขาไปหลักก่อนเลยครับผมแดงเราจะตามแดงครับผมตรงนี้จนสุดกระดาน เดี๋ยวเรามารอชม เปิดนี่สวยครับผม เชื่อมาเก้า หมายแรกกูขอเฮงๆก่อนโอ้โห
แม่มันจังหอมฉุย
สู้ หวานเจี๊ยบครับผมไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่ร่วงโดนกู้หยุดแมม มาครับผมตรงนี้ดูที่สามเกลือผมตัวทึบไม่ขีดตัวโปงผมตรงนี้เราตามแดงต่อเลยครับผม วิธีเล่นนี้เทคนิคนี้จำให้ขึ้นใจเลยครับผม รู้ไว้ไม่เสียหายครับผม เทคนิคนี้ก็เอาชนะง่ายๆเลยครับผมในการเอาชนะช่วงกลางห้องเดี๋ยวมารอชม เบอร์นี้สวยเฉียบมา6โอเคกูได้คู่แล้วหยุดไหมแต่ โอเค
แม่มันจังหอมฉุย
หวานเจียบกับผมโดนกู้หยุดแม่ม สู้ ออกมาเป็นทรงนี้ครับผมเขาไพ่มันยิ่งชัดเจนขึ้นเลย อย่างตรงนี้ก็ดูที่สามเกลือผม ตัวโปร่งไม่ขีดตัวทึบครับผมแต่ตัวทึบจะถึงก่อนเพื่อน เราตามแดงต่อครับผม ก็เป็นเทคนิคที่ใช้ง่ายๆเลยครับผม จำและนำไปใช้ ไม่ห่วงไม่กักครับผม เดี๋ยวมารอชม เปิดในสวนมาเจ็บมากู สองมึงเปิดต่ำอย่าสูง มาแล้วกู สูงขึ้นหน่อย โอ้ย
แม่
สู้
มันจังหอมฉุย
หวานเจี๊ยบครับผม เกือบไม่รอดหยุดแมม พอมาเป็นตรงนี้ผม ชัดเจนครับผมง่ายๆดูที่ สามเกลือตัวโปร่งไม่ขีดครับผมตรงนี้ ไม่ขีดตัวโปร่งพอเรากดแดงก็จะไหลต่อผมหมายนี้เรา จะตามมันจนสุดก็ได้และจะตัดครับผมตรงนี้จำไว้เลย ไม่ติดอีกแล้วหยิบแมว มารอชม16กูได้คู่แล้วหยิบแมวมึงอย่าซูน โอเค
แม่
สู้
มันจะหอมฉุย
หวานเจี๊ยบกับผมมึงโดน พอมาเป็นตรงนี้ก็ง่ายเลยครับผม อย่างที่อาจารย์อธิบายไปผม พอมาเป็น สามเกลือนี่สุดแล้วตัวโปร่งไม่ขีดตัวทึบตรงนี้ก็สามารถไปน้ำเงินได้ครับผมแต่ไม้นี้เราจะเล่นเอาชัวร์ผมเราขอข้ามและเราจะลงคู่ก่อนครับผม ตรงนี้สำหรับใครที่รับชมอยู่ครับผมอยาก ได้ รูปสูตร เทคนิคต่างๆในการเล่นเงินในการอ่านเข้าไปครับผมสามารถเข้าไปรับในกลุ่มเทเลแกรมได้เลยครับผมสมาชิกกว่า 15,000 คนครับผมและยังมีครับผมแอดมินพารวยสามารถนำเล่นได้ครับผมตรงนี้ก็ เข้าไปเล่นเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้ครับผม ตรงนี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยผมนำเงินตัดมาจริง และจะเล่นอย่างไรต่อตรงทริคสำคัญเลยผมดูที่เขาไปหลักครับผมตรงนี้ก่อนหน้านี้น้ำเงินเคยไหลสองมาใช่ไหมครับผม เราก็ตามน้ำเงินเลยครับผมง่ายๆครับผมแค่นี้เอง แต่หลายคนไม่รู้ครับผมไม่รู้ก็ศึกษากันได้ครับผมไม่ว่ากัน เดี๋ยวมารอชม ไม้สุดท้ายนี่เปิดให้สวย เฉียบมา แอด โอเคสู้
แม่มันจะหอมฉุย
หวานเจี๊ยบครับผมตรงนี้เราก็กำไรมา เต็มแข้งเลยเจ็ดแมมก็เกือบหมื่นครับผม สำหรับนี้ก็ไว้ประมาณนี้เลยใครที่ไม่ใช่เกือบหมื่นได้หมื่นกว่าแล้วครับผมใครที่อยากได้รูปก็อย่าลืมครับผมเข้าไปรับในกลุ่มได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมอย่าลืมคำถามครับผม คำถามก็จานแทงแดงไปกี่ไม้ครับผมวันนี้ก็ขอใช้คำถามก่อนแล้วกันครับผม ไปจ้า